กราบสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุขคนจ้าพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศกราบสวัสดีทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เขามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้จ้า มามื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนำกันจ้า นี่ตอนเป็ดนะจ้า ว้าว ใส่ทั้งเส้นก๋วยเตี๋ยวใส่ทั้งวุ้นเส้นพร้อม ย่านบ่อิ่ม <laughs> เบิ่ง ถ้วยก๋วยเตี๋ยว สายเส้น หมักแห้ง แซ่บๆโอ้ยเอาถ้วยห้องก่อน หน่อยละ นี่ผักกาดเฮาผักสลัดงามๆถั่วงอกถั่วฝักยาว พริก โหระพามาแซ่บๆนำกันจ้า ว้าว แซ่บ มึงนะ โพดโพ <laughs> เต็มถ้วย
แม่
ครับ
แม่วันนี้
เลี้ยวแม่เอา ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับพ่ออยู่ข้างในเด้อ มาจ้ะแซ่บๆนำกัน ว้าวนะ กินจะได้ได้จ้ะพี่น้อง เต็มถ้วยอาญะ น้องพอด ผักสลัดคุยกับเบะ แซ่บ พอดขี้กวน
นะคะ
ครับ
อันนี้
อืม
แม่
อืม
ป๊ามันอยู่ไหน
อืม
แล้วป๊าป๊าอยากมา แล้วป๊าป๊าอยากมานะคะ แม่
อืมอืม
แล้วป๊าป๊าอยากมา
อืม
อยากตายเลย
อืม แซ่บ
ป๊าป๊า
อืม
ป๊าป๊า
แซ่บ แซ่บก๋วยเตี๋ยว
แม่ แม่คะ
อืม
ป๊าป๊ากินแต่ของหนู
พ่อไม่กินหรอก
เหรอ
อืม พัดไปกินไป
ฮะ
ไปกินไป เอามา สลัด งามงาม สลัดกรอบ อืม โหระพา พริกสด อย่าห้องลูก แม่ถ่ายคลิป
นี่ครับ แม่
อืม แซ่บ
มีกล้วย นี่ไงอ่ะ แม่
อืม อืม แซ่บ มาเด้อจ้า ผัก กุ้ยกะปิอันนี้กะปิ
มีช้อน
พอดมันดังแม่บอกค่อยๆ
แม่ระบาดแล้วแม่
อืม เบาๆลูกเบาๆ อืม แซ่บ ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้เอากับฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้า